ทีนี้ นี่นะพอพูดถึงการแยกตัวประกอบนี่เป็นแบบที่2ก็คือใช้สูตรผลต่างกำลังสอง สำคัญที่สุดนักเรียนฮะ สูตรผลต่างกำลังสองเรียนต้องแม่น ต้องแม่น นะฮะต้องแม่นผลต่างกำลังสอง ผลต่างกำลังสองนี่ สูตรก็คือ อาจจะเขียนว่า a กำลังสองลบ b กำลังสอง คือไม่จำเป็นต้องเป็น a เป็นอะไรได้หมดอาจจะเป็น x ก็ได้แต่คุณจะใช้ a a กำลังสองลบ b กำลังสองนักเรียนนะตัวหน้าก็ยกกำลังสองตัวหลังก็ยกกำลังสองคืออย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นผลต่างกำลังสองแยกมาได้สองวงเล็บฮะ ก็คือ a ลบ b อีกอันหนึ่งเป็น a บวก b หรือจะพูดแบบไทยๆก็คือว่า หน้ากำลังสองลบ หลังกำลังสองนอคือหน้ารอคือหลัง ก็แยกได้สองวงเล็บฮะนั่นคือหน้าลบหลังแล้วก็หน้า บวกหลัง นะฮะดูตัวอย่าง เช่น 9 a ยกกำลัง2ลบ25 b ยกกำลัง2ทีนี้นักเรียนดูจ้องดูให้ดี ตอนนี้ ไอ้9เนี่ยเขียนใหม่ก็คือ3ยกกำลัง2แล้วก็ a ยกกำลัง2ลบ25 25คือ5กำลัง2แล้ว a ยกกำลัง2นี่นะฮะ ตอนนี้เธอต้องอาศัยสูตรเรียกยกกำลังมาด้วย3กับ a ต่างก็ยกกำลัง2ดึงเลขชี้กำลังออกมา ก็ได้เป็น 3a ทั้งหมดยกกำลัง2ลบ อันนี้ต่างก็ยกกำลัง2ฮะก็เป็น 5a ทั้งหมดยกกำลัง2เพราะฉะนั้นตอนนี้หน้ากำลัง2ลบหลังกำลัง2ก็ได้เป็น2วงเล็บครับ2เล็บก็คือหน้าก็คือ 3a ลบหลัง อ๋อเนี่ยนะโทษอันนี้เป็นตัว b เกิดอะไรขึ้นเนี่ย อันนี้เป็นตัว b กำลังสอง นี่ก็ b ก็เป็น 3a ลบ 5b อีกอันหนึ่งก็เป็น 3a บวก 5b answer นะ อันนี้ทุกคนต้องได้นะฮะ เสร็จแล้วเรียนดูอีกตัวอย่างหนึ่งเรียนฮะ จริงๆแล้วอันนี้ง่ายมาก ขอให้เธอให้ทำให้ตัวหน้ายกกำลังสองให้ได้ และตัวหลังก็ยกกำลังสองให้ได้เธอก็ทำได้ละตอนนี้หน้ากำลังสองละหลังกำลังสองก็ได้เป็นสองเล็บ หน้าลบหลังแล้วก็หน้าบวกหลัง ทีนี้เธอไปดูอีกอันหนึ่ง อีกตัวอย่างหนึ่ง เธอดูนะฮะ อีกตัวอย่างหนึ่งเนี่ย ครูให้เป็น x กำลังสองลบ7ทีนี้ถ้านักเรียนดูแล้วเนี่ยเธอจะพบว่าหน้านี่กำลังสองอยู่แล้ว ใช่ไหมฮะ แต่อันหลังมันไม่ใช่ เธอต้องทำให้อันหลังยกกำลังสองให้ได้7มันคืออะไรกำลังสองคำตอบคือ รูท7ใช่ไหมฮะ เพราะว่ารูท7กำลังสอง ก็คือรูท7คูณกับรูท7ก็คือเลข7นั่นเอง เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ได้แล้วไง หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง ก็ได้เป็นสองวงเล็บ คือหน้าลบ หลัง แล้วก็ หน้าบวก หลัง answer แค่นี้เอง เอาไปดูอีกตัวอย่างหนึ่ง เช่น y ยกกำลังสองลบ36อันนี้ก็ยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่ หน้ากำลังสองอยู่แล้วฮะ ลบ36ทำให้อยู่ในรูปกำลังสองให้ได้36เขียนใหม่ก็คือ6ยกกำลังสอง ตอนนี้หน้ากำลังสองและหลังกำลังสองก็ได้เป็นสองวงเล็บฮะ นั่นคือหน้า ลบ หลังแล้วก็ หน้าบวกหลังแค่นี้ answer อันนี้เป็นการแยกตัวประกอบแบบที่2คือใช้ผลต่างกำลังสองแบบแรก ดึงตัวร่วมแบบที่2ใช้ ผลต่างกำลังสอง นะฮะใช้ผลต่างกำลังสอง ก็ขอให้จำสูตรที่ได้เท่านั้นเอง